พี่น้องมาเบิ่งครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นหุ่นจำลองนะครับ นี่พี่น้อง คาถาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ พาพี่น้องไกลเด้อ นี่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งล้วงไหครับ ขอโชคขอลาภนำคาถาปู่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวสสวัณโณ ยักขราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะเสเนวะ โส มะรักขตุสัพพทา อัตตรายโย จะนัสสันตุ ปะปะคะโห จุปัททโว มัตตตังโข มะมังลาโภ สทา โสทวี ภวันตุเม สาธุ ขอให้โชคๆ หมานๆ เด้อพี่น้องนะครับ ขอโชคขอลาภเด้อ ผู้ใดครับพี่น้อง ครับ นะ ครับ มา พี่น้อง ครับ ครับผม นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ น้องมาเบิ่งข้างในครับ พาพี่น้องมาเบิ่งข้างในครับ พาพี่น้องมาเบิ่งข้างในครับ โอ้ ครับพี่น้อง สวยงามเลยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับ ลูกขออนุญาตถ่ายเด้อ ครับผม ขออนุญาตถ่ายเด้อครับ อันนี้ถ่ายคลิปได้ใช่ไหมครับ
ได้ ได้หมดครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปแล้วครับ พี่น้อง เลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่ครับ พุทธานาคีนะครับ นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ครับ พาพี่น้องมาชมครับ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เห็นแล้วบ่ครับ ยอดเลยครับ นี่ครับ พี่พงษ์มาแล้วครับ สวยจริงๆ ครับพี่น้อง พี่พงษ์ก็มาแล้วนะครับ นี่ครับ พี่พงษ์ครับ โอ้ ยอดครับ ครับ สวยจริงๆ ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วังนาคีนะครับ น้องมาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยครับ พี่พงษ์ก็อยู่นี่ครับ ใช่ครับ นี่ครับ รูปลานพญานาคครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ มีพระพุทธรูป มีพระพุทธรูปพร้อมครับ ตรงกลางนะครับพี่น้อง สวยจริงๆ ครับ สวยมากนะครับ ครับ พุทธานาคิน นี่ครับพี่น้อง นาคิน โอ้ สวยงามครับ เป็นอาคารครับ เพิ่นก็จะทำพิธี เพิ่นก็เฮ็ดพิธีบวงสรวงนะครับพี่น้อง ทำพิธีบวงสรวงครับ นี่ครับ พิธีบวงสรวง ครับ พี่น้องเบิ่ง สวยจริงๆ ครับ ครับพี่น้อง สวยอีหลีครับ เบิ่งมุมด้านนี้ครับพี่น้อง เบิ่งมุมด้านนี้ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ดูทุกมุมนะครับ ดูทุกมุมนะครับ เย็นนะครับ เย็นดี ร่มรื่น เย็นดีนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ร่มรื่นดีครับ ร่มรื่นดีนะครับ นี่ครับ ก็จะมาทำหนังนะครับ ถ่ายทำแสดงหนัง หรือว่าเพิ่นมาเฮ็ดถ่ายกองละครนะครับ เขาเจ้าบวงสรวงนะครับ เพิ่นมาบวงสรวงครับ มาบวงสรวงครับผม ครับ เพิ่นมาบวงสรวงเนาะพี่น้อง บรรยากาศครับ สวยงามมาก เบิ่งตรงกลางครับ นี่ครับ ตรงกลางครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามเดช JO1 Official นำเด้อครับเด้อ ฝากช่องน้อยๆ สักช่องไว้นำพี่นำน้องนะครับ นำ FC อีหล่า บ่ว่าจะเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC ศิลปินทุกๆ คนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินทุกๆ ท่านนะครับ ฝากช่องเดช JO1 Official นำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม